หลวงปู่มั่น ภูริทัตโตสอนเรื่อง สุขสงบใจ หลวงปู่มั่นกล่าวว่า สุขสงบใจเป็นหัวใจสำคัญของแนวทางภาวนาและชีวิตทางธรรมของท่าน ซึ่งเน้นไปที่สุขที่แท้จริง อันเกิดจากความสงบแห่งจิต ไม่ใช่สุขจากสิ่งภายนอก คำสอนนี้ท่านสอนให้เข้าใจง่ายและลึกซึ้งตามแนวทางของท่านดังนี้ ข้อที่ 1 สุขที่แท้ไม่อยู่ที่โลกแต่อยู่ที่ใจ สุขที่แท้จริงไม่ใช่อยู่ที่ได้สิ่งใดๆมา แต่อยู่ที่ใจที่รู้จักพอและไม่วุ่นวายกับสิ่งใด หลวงปู่มั่นสอนว่า คนส่วนมากแสวงหาความสุขจากสิ่งภายนอก เช่น ทรัพย์สิน เกียรติยศ หรือคนรัก แต่สุขเช่นนั้นเป็นสุขชั่วคราว และเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สุขที่แท้ต้องเกิดจากใจที่สงบ รู้เท่าทันตนเอง ไม่ยึดมั่นถือมั่น ข้อที่ 2 ใจสงบคือสุขแท้ เมื่อจิตสงบแล้ว โลกทั้งโลกก็สงบด้วย จิตสงบแล้ว ไม่ต้องไปหาสุขที่ไหนอีก สุขของผู้ปฏิบัติธรรม เกิดจากสมาธิและสติ รู้เท่าทันใจตนเอง เมื่อจิตตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในอารมณ์ ความสงบภายในจะเกิดขึ้นเอง สุขเช่นนี้ลึกซึ้งและมั่นคงกว่าสุขใดในโลก เพราะเป็นสุขที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งอื่น ข้อที่ 3 รู้ทันใจคือหนทางสู่ความสงบ ให้ดูจิตของตนเองบ่อยๆ ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ สุข ทุกข์ ดี ชั่ว ให้รู้เท่าทันมัน อย่าเผลอ หลวงปู่มั่นสอนให้รู้ใจตัวเอง เพราะต้นเหตุของความไม่สงบอยู่ที่ใจ เมื่อมีสติรู้เท่าทันความคิด ความรู้สึกที่เกิดขึ้น ไม่เข้าไปยึดถือ จิตจะค่อยๆสงบลง และสุขที่แท้ก็จะปรากฏขึ้นจากภายใน โดยไม่ต้องแสวงหา ข้อที่ 4 สุขจากความว่างใจ จิตที่ว่างจากอุปาทานคือสุขอย่างยิ่ง ไม่มีสิ่งใดจะเทียบได้ เมื่อใจปล่อยวาง ไม่ยึดในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และความคิด จิตจะเข้าสู่ความว่าง ความนิ่ง และความสงบลึก สุขชนิดนี้เป็นสุขอันบริสุทธิ์ สุขแห่งนิพพานในใจ ข้อที่ 5 สุขจากการไม่เบียดเบียนตนและผู้อื่น ใจที่เมตตาไม่โกรธ ไม่เกลียด นั่นแหละ คือใจที่สุขที่สุด หลวงปู่มั่นสอนว่า ผู้มีเมตตาย่อมไม่ทำร้ายผู้อื่น และไม่ทำร้ายใจตนเอง เมื่อจิตเต็มไปด้วยเมตตา ความเบาสบาย ความสงบ และความสุขจะเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ สรุปคำสอนของหลวงปู่มั่นเรื่อง สุขสงบใจ 1. สุขแท้เกิดจากจิตที่สงบไม่ฟุ้งซ่าน 2. สุขภายนอกเป็นเพียงเงาของสุขภายใน 3. รู้เท่าทันจิตคือหนทางสู่ความสงบ 4. สุขสูงสุดคือสุขจากการปล่อยวาง